มาดูกันครับว่าราคาทองบ้านเราวันนี้เกิดอะไรขึ้น บอกเลยว่าน่าสนใจมาก โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวล่าสุดของวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือเปิดตลาดมาปุ๊บ พุ่งพรวดขึ้นมาเลยครับ สองร้อยห้าสิบ บาท ใช่ครับ บวกทีเดียว สองร้อยห้าสิบ บาท ตัวเลขนี้ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของวันนี้เลย แล้วไอ้การขึ้นมา สองร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยนะครับ มันก็เลยดันให้ราคาขายออกของทองคำแท่ง ทะลุไปแตะที่ หกหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำเลยทีเดียว อันนี้คือราคาประกาศครั้งแรกตอน เก้าโมงห้านาทีจากทางสมาคมค้าทองคำนะครับ ทีนี้ไอ้ตัวเลขบวก สองร้อยห้าสิบ เนี่ย มันน่าสนใจยังไง เดี๋ยวเราลองเอาไปเทียบกับเมื่อวานดู จะได้เห็นภาพกันชัดๆเลย โอ้โห จะเห็นเลยว่ามันน่าสนใจก็ตรงนี้แหละครับ คือเมื่อวานเนี่ยราคามันเพิ่งจะลบไป หนึ่งร้อย บาทเองนะ แต่พอมาวันนี้กลับขึ้นมาแรงๆเลย บวก สองร้อยห้าสิบ บาทเฉยเลย นี่แหละครับจะเรียกว่าเป็นการกลับตัวแบบค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียว ต้องจับตาดูกันเลยครับ โอเค ทีนี้ไอ้ราคา หกหมื่นหนึ่งร้อย ที่เราคุยกันเนี่ย มันคือราคาทองแท่งใช่ไหมครับ แล้วทองรูปพรรณล่ะ เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดราคาทองสองแบบหลักๆ ที่เขาซื้อขายกันในบ้านเรากัน ถ้าดูจากตารางนะฮะ ทองแท่งเนี่ย ราคารับซื้อจะอยู่ที่ หกหมื่นหกพัน ขายออก หกหมื่นหกพันหนึ่งร้อย แต่พอเป็นทองรูปพรรณปุ๊บ ราคาขายออกนี่กระโดดไปที่ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย เลย เพราะว่ามันมีเรื่องของค่ากำเนิดบวกเข้าไปด้วยนั่นเอง นี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมส่วนต่างราคาซื้อขายของทองแต่ละแบบมันถึงไม่เท่ากันนะครับ คำถามก็คือ แล้วอะไรล่ะที่มันอยู่เบื้องหลังการปรับขึ้นครั้งนี้ เราลองไปส่องปัจจัยจากข้างนอกประเทศกันหน่อยดีกว่าครับ ว่าในรายงานเขาว่ายังไง หลักๆเลยนะครับ ปัจจัยที่ส่งผลกับราคาทองบ้านเราเนี่ยมันจะมีอยู่ สาม ตัวหลักๆเลย หนึ่ง ก็คือราคาสปอตในตลาดโลก สอง คือตลาดทองฮ่องกง และตัวสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยก็คือค่าเงินบาทของเรานี่แหละครับ คือสัญญาณจากตลาดโลกมันดูขัดขัดกันอยู่นะครับ เพราะว่าฝั่งราคาสปอตโลกเนี่ย โอ้โห ปรับตัวขึ้นไปแถวแถว สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์เลย แต่ตัดภาพมาที่ตลาดฮ่องกงกลับเปิดมาแดงซะงั้น คือเปิดตัวในแดนลบครับ และนี่เลยครับ ตัวแปรสำคัญที่สุดของเรื่องนี้ ถ้าเงินบาทเราแข็งขึ้นเนี่ย ราคาทองในประเทศมันควรจะถูกลงถูกไหมครับ แต่วันนี้มันไม่ใช่ คือค่าเงินบาทเราเนี่ยแข็งโป๊ะเลยนะ แต่ราคาทองกลับพุ่งสวนทางขึ้นมาได้ตั้ง สองร้อยห้าสิบ บาท โห อันนี้คือปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากเลย โอเค แล้วถ้าเราลองถอยออกมาดูภาพใหญ่ๆล่ะ เหตุการณ์วันนี้มันเข้ากับเทรนด์ของทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาไหม เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมราคากันครับ จากไทม์ไลน์จะเห็นเลยว่า สัปดาห์นี้ราคาสวิงน่าดูเลยนะครับ มีทั้งวันบวกแรงๆ มีวันลบบ้าง แต่ถ้าเราลองมองจากจุดเริ่มต้นสัปดาห์ที่ หกหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วมาเทียบกับวันนี้ที่ หกหมื่น หกพันหนึ่งร้อย ก็จะเห็นว่าถึงแม้มันจะผันผวนเนี่ย แต่ภาพรวมแล้วทิศทางมันยังเป็นการค่อยๆ ขยับตัวขึ้นมาอยู่ดี เอาละครับ ทั้งหมดที่ว่ามานี่มันบอกอะไรเราได้บ้าง มาสรุปกันอีกทีนะครับ หัวใจสำคัญของวันนี้เลยก็คือ ราคาทองบ้านเราเนี่ย มันมีแรงพอที่จะพุ่งขึ้นได้ถึง สองร้อยห้าสิบ บาท ทั้งทั้งที่ต้องเจอกับแรงกดดันสองเด้งเลยนะฮะ ทั้งจากตลาดฮ่องกงที่เปิดลบ แล้วก็ค่าเงินบาทที่แข็งโป๊กแบบสุดๆ นี่แหละครับ คือประเด็นหลักของวันนี้ เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เลยทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ให้เราคิดต่อนะครับว่า ในเมื่อปัจจัยตลาดโลกมันยังดูงงๆ สวนทางกันอยู่แบบนี้ แล้วค่าเงินบาทก็ยังเป็นตัวแปรสำคัญที่คาดเดายาก ทิศทางของราคาทองในบ้านเรา หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป โอ้โห เป็นอะไรที่ต้องตามติดกันแบบห้ามกระพริบตาเลยแหละครับ